ไม่
วาสนาได้จับแต่หน่อไม้คือสิบ่ได้จับของใหญ่คือเขา
น้อยนะ
วาสนาอีป่าได้จับแต่หน่อไม้ มาพี่น้องสบายดีมื้อนี้แม่ป้าก็สิกินหน่อไม้พี่น้องพุ่นน่ะ
เฮ็ดหน่อไม้ให้ผัวกินหน่อยเด้อ
เออ
ปลาหน่อไม้คือหน่อใหญ่แท้ ปลาหมักหน่อใหญ่เนาะ
ป้าก็มักของใหญ่
ปลา เต็มกำป่าเลย
เพื่อ
แต่แซ่บเนาะ
อืม ป้ามักของใหญ่
อันอัน
คือสิได้จับแต่หน่อไม้วาสนาคือสิบ่ได้จับของใหญ่นำเขา
อัน เอาบ่ของหน่อยนี่บ่